เอส ยี่สิบหก Go Progress
เอาละครับเข้าสู่ช่วง Dress Me Up แปลงโฉมที่รักนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราให้เรากลับหน้าที่กันบ้าง
ค่ะ
อ่าจะเป็นคุณน้ำหวานเนี่ยจัดชุดให้กับพี่เดย์บ้างเอ๊ะแต่วันนี้ธีมอะไรครับจิ๊บครับ
ธีมวันนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ เพราะแค่ชื่อธีมนี่ก็ดูสนุกแล้ว นั่นก็คือ New World นั่นเอง New World เนี่ยก็เหมือนกับโลกในอนาคต อีกประมาณ สิบ ปีข้างหน้าให้พี่หวานจินตนาการเลยว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า พี่คิดว่าคนที่เดินอยู่เนี่ยเขาแต่งตัวยังไง
โอ้โห
อย่างพวกเราวันนี้ก็มาในธีม New World ซึ่ง
นี่ New World เหรอ
New World New World ใช่ จริง ๆ นี่ไม่ครบนะเนี่ยมีคนถอด prop เราออกไปไม่งั้นน้องจะเดินถือพวงมาลัยอย่างนี้แล้ว
โอเคโอเค
ใช่
แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมครับเราไม่ได้ให้มาจัดกันแบบเปล่าๆนะครับเรามีตัวช่วยมาให้พี่เดย์ด้วยครับเชิญครับ
กติกาพิเศษ Do Don't Dress ก่อนที่จะเริ่ม Dress Me Up คู่รักที่จะถูกแปลงโฉม มีสิทธิ์เลือก Do Don't Dress ซึ่ง Do คือการหยิบของเข้ามาเพิ่มในชุดหนึ่งชิ้น หลังจากจัดชุดเสร็จ ส่วน Don't คือการหยิบของออกหนึ่งชิ้น และ Dress คือการยอมรับกับสิ่งที่คู่ของเราจัดให้
เอาละค่ะ พี่เดคะตัวเลือก สาม ตัวเลือกค่ะ Do Don't หรือว่า Dress
อ่า dress dress
อ่า dress โอเคเอาละครับพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปจัดกันได้เลย
ธีม New World ในของหวานเนี่ยมันก็จะแบบเอ่ออาจจะ backward ไปยุคหินน่ะเออแต่ไม่รู้แหละเดี๋ยวไปขอดูเสื้อผ้าก่อนถึงจะนึกออกหรืออันนี้เหรออันนี้ล่ะได้เหรอวะ ลองดูสิ
พี่หวานรีบนะมีเวลากำหนด
อันนี้ก็โอเคนะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่แนวพี่เดย์ป่ะวะ
เป็นเหมือนชุดคลุมเหรอ
ใช่
อันนี้แบบว่าเลือกให้ดีๆนะอ่ะแล้วอย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
พี่เดย์ห้ามพูด
อันนี้ก็โอเคนะ เผื่อโควิดมันกลับมาอีกรอบ
มันง่ายไปใช่ไหมพี่หวานสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย
เพราะฉะนั้นเบอร์ของปริศนา เบอร์ของปริศนา
เฮ้ย
ถุงขยะ
ถุงเหรอถุงกระดาษเอ้ยไม่ใช่ถุงขยะเอามาทำอะไร
หรือจริงๆเอามา เกี่ยวหูอ่ะสองข้างแล้วก็เป็นถุงอ้วกก็ได้
จะเอาสีเหลือง โอเคอยู่นะคะได้อยู่ accessory ขาด accessory จริงๆจริงๆด้วยความเป็นพี่เดย์พี่เดย์ชอบใส่อะไรเยอะๆสร้อยเยอะๆ อันนี้ choker อันยาวรองเท้าอะฮะ อันนี้ดูสูงหน่อยเพราะเขาพี่เดย์เป็นคนเตี้ยไม่ใช่พี่เดย์เป็นคนตัวเล็กเข็มขัดอันนี้น่าจะได้อยู่คุมโทนไปปะ โอเคเสร็จแล้ว New World ในตอนนั้นน่าจะผมงอกแล้วก็เดี๋ยวพี่ซับหน้าแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่แว่นอันเดิมได้ แค่นี้
โอ้
อ่า
ยจัดเรียบร้อยแล้ว
ครับสุดท้ายไปจบที่คอนเซปต์อะไรครับ
สุดท้ายก็ไปจบที่คอนเซปต์อนาคตที่มันแบบโอเคอะแบบประมาณเนี้ย
ประมาณอย่าง
อ๋อ
อ่
นี้
อ่าเข้า
า
โอเค
เข้ากับพวกเรานะ
อ่า
อืมแต่ก่อนไปเห็นต้องชื่อชุดก่อนไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ชื่อชุดคือ
Skywalker ค่ะ
Skywalker
Skywalker ว้าว
เหมือนเป็นยุคที่แบบว่าโลกล่มสลายไปแล้วเหลือเจไดอยู่หนึ่งเดียวคือคนนี้
เออ
นะ
เฮ้ย
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เดย์ครับในชุดที่ชื่อว่า
Skywalker ค่ะ
เย้ โอเค
ว้าว
มาแล้ว Skywalker
เท่มากเลยอ่ะพี่เอ
เท่พี่เดย์เท่
แล้วของปริศนา
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
ก็คือ จริงจริง
ออกมาโอเคเลยอ่ะ
ของปริศนานี่คือเอาไปทำเป็นกระเป๋า
เออไม่ตอนแรกอะว่าจะเอาอันเนี้ยทำเป็นเข็มขัด
อืม
อ่า
ห้อยแล้วเอากระเป๋าแต่ว่าด้วยแบบมันอาจจะไม่เด่นอะไรเงี้ยก็เลยเอาเปลี่ยนมาเป็นห้อยอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋อ
อุ๊ยเก๋มาก
ดีกว่า
อเก๋
เลย
เฮ้ย
เก๋เก๋เก๋
เออ
แต่ห้อยก็เท่
ดูแบบแนวแนวอยู่ในหนัง
ใช่
ใช่
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่
ถามพี่เดย์ดีกว่าเต็มสิบชุดนี้ที่พี่หวานจัดให้ให้เท่าไหร่
โอ้ยหน้าหน่อย
นี่ผมยาวไว้นะผมยาวเออบลอน
เป็นไงพี่เอผมยาวชอบไหมชอบไหม
เฮ้ยเราเราก็ชอบนะ
ด้วย
อะไรอ
เออ
เอาสิบเต็มแล้วไง
บอกเลยนี่ไม่ได้ตอบตามความรู้สึกจริงนี่เป็นการตอบเอาใจ
อ๋อเหรอ ต้องให้สิบเต็มสิบไว้ก่อนแหละมานี่แล้ว
สิบเต็มสิบละ
ตอบกันมี
เราชอบนะ
เออ
ปัญหา
เราชอบอะไรแบบเอออะไรแบบ
อืม
ฮะ
ยุ่งเหยิงวุ่นวายดี
เออ
อืมอืม
เออเออมันดูดู
เฮ้ยแต่มันเท่มากเลยนะ
อืม
ดูเข้าพี่เดย์ดี
แล้วพี่เอาอยู่จริงๆพี่เดย์
อืมเอาละครับไหนๆมารายการเราแล้วนะครับอยากจะให้ทั้งคู่พูดถึงกันและกันหน่อยไหนๆก็มี plan ที่จะแต่งงานกันแล้วจะเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนะครับอ่าเริ่มจากน้ำหวานก่อนก็ได้ครับ
อืม
ขอให้พี่เดย์ตั้งใจทำงานแบบนี้
อืม
ขยันขยัน แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วย
อืม
อย่าดื่มเยอะ ปาร์ตี้น้อยๆ กลับบ้านเร็วๆทำงานเสร็จกลับบ้าน
พี่เดย์ครับอยากจะบอกอะไรน้ำหวานบ้างครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่ ได้ได้ได้มารู้จักกัน
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าไม่มีใครเอาผมอยู่แล้วล่ะ คนนี้นะเออเพราะว่าเขาก็คอยดูผมอยู่ตลอด เพราะผมเป็นคนที่สมัยก่อนผมเป็นคนที่ไม่ไม่ดีมากเลย ไม่ดีจริงๆ เคยมีใครๆก็น่าจะรู้ นะฮะแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาเจอเขาเขาก็ทำให้ผมได้เปลี่ยนไป ผมรู้ว่าอะไรดี อะไรดีที่สุด และอะไรดียอดเยี่ยม
นะอะไรอ่ะ
ก็อยู่ไง
น่ารักมากเลยพี่เดย์น่ารักมากๆเลยครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นเป็นโอกาสดีจริง ๆ ที่เราทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่ง ได้เห็นความคิดได้เห็นอีกด้านหนึ่งของพี่เดย์ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแรปเปอร์รุ่นใหญ่อาจจะดูโหดๆบ้าง ที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่มันไม่ดีบ้าง แต่เรามาเจอกันแล้วชีวิตมันดีขึ้น ได้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นยินดีด้วยจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
วันแต่งอย่าลืมชวนเขาด้วยนะ ห้ามย้ายบ้านหนีเขาด้วยนะ นี่สำคัญนะ
เธอไม่ต้องห่วงเธอได้ไปแน่นอนแล้ววันนี้นะฮะที่สำคัญนะฮะต้องขอขอบคุณคู่รักของเรามากนะพี่เดย์ไทเทเนียมนะฮะและพี่น้ำหวานเข็มจิราขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะมีสิบชีโปรนะคะที่มาปลุกพลังความคิดสร้างสรรค์ให้กับแขกรับเชิญของเราในปฏิบัติการภารกิจวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าครับเราจะไปรื้อตู้เสื้อผ้าของใครนะครับและจะเป็นคู่ไหนที่มาจัดเสื้อผ้าให้กันต้องรอติดตามครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีในรายการ
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้สัปดาห์หน้ากลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องแฟนๆ กับการรวมความสนุก ความประทับใจ และข่าวดีของแต่ละคู่รักแบบจัดเต็ม
เลยมือขวามา เฮ้ยซ้าย เออไม่ขอแต่งงานต้องมือซ้าย ขวาขวาไปก่อนยังไม่แต่งขวาไปก่อน
ไหนๆคุณให้โอกาสผมเลือกแล้วกูปั่นสิรออะไร
ห้ามพลาด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม